ป้า I miss you
สวัสดีครับ
you die I miss you หลับยัง you die
เอายังครับ อยู่ได้อยากยังครับ
you die หลับยัง
อยู่ได้เงียบกิ๊บเลยทำไงอยู่ได้
หลับยัง you die
หลับยังครับ
เราเราไม่น่าไปปากดีเลยป้า
อุ้ยเราเราไม่ได้ไปพักที่เลยป้า
ทำไมอ่ะมันก็สนุกสนุกขำๆไม่มีอะไรหรอกโลกเออ
คือกีฬามันมีแพ้มันมีชนะอยู่แล้วไง
แต่มันแต่มันมากแต่เกมมันมากสนุก
เดี๋ยว
ใช
อื่
แต่เกมสนุกเลย
มหนูจริง
ตอนที่หนูไปดูกับพี่นิกกี้ยังไม่สนุกเลยแบบ
ไม่ใช่แต่ลิเวอร์พูลอะไอ้นี่ man of the match ไอ้ดาวินนูนเยส
อืมค่ะอืม หนูเปลี่ยน
ซึมนะรันซึมนะ รันซึมไปนะซึมไปนะ
ซึมเงียบเลยเนี่ยเงียบทั้งบ้านอยู่ได้ซึมหนักเลยตอนเนี้ยอยู่
ไม่ป้าผมว่ามันพลาดมันไม่ได้ไปเปลี่ยนฟาร่าออก
ไม่น่าเปลี่ยนไอ้นี่ไงใช่
อ๋อเออเกมเกมลุกมันก็ใช่แต่แต่ส่วนตัวป้าจริงๆไม่น่าเปลี่ยนโรเบอร์สัน
เออแล้วเพราะเพราะเอาเด็กลงมาไอ้คอนเนอร์มันเหมือนไอ้กากานาโชมันไม่กลัวป่ะ
ไม่ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวแต่เขาจะใช้ความฟิตไง
ใช่
อาจจะใช้ความฟิตแต่จริงๆแล้วแบ็กซ้ายมันต้องเป็นโรเบอร์สันไงมันแบ็กซ้ายธรรมชาติเขาเขาไปเอาโจโกเมสไปอยู่ไง
แล้วก็ตอนหลังก็เอาซีมซีมปีคัตมาผมว่าเหมือนเขาจะปิดเกมมาป้าตอนแรกอะผมก็คิดว่าแบบ
แต่คิดว่าเอาอยู่แล้ว
เขา เพราะผมคิดว่าตอนแรกจบเกมแล้วตอนแรกอะ
เรียบร้อยแล้วเพราะว่าแมนยูเซตเกมไม่ได้อะ ทั้งเกมเลยนะ
ใช่ครึ่งครึ่งหลังนี่เล่น ได้ดีเลย
ไม่ดีไม่
แมนยูอะ
บอลเป็นของลิเวอร์พูลหมดแล้วเขาว่ากะว่าปิดเกมแล้วแล้วกลับไม่กะจะยิงเพิ่มด้วย
ยูได เอฟ ซี ถามว่าเปลี่ยนใจกลับมาเชียร์แมนยูไหม ป้าดีครับ
ไม่
ไม่
ไม่เปลี่ยนแล้วตอนนั้นเขาชอบแมนยูเพราะว่าชอบป็อกบา
อ๋อ
โอ้ชอบมากเลยอ่ะ
ใช่
แล้วตอนหลังป็อกบามันจะแผ่วๆหน่อย โอ้แต่วันนี้เกมสนุกมากเลยนะกองเชียร์นี่ดูมันเลยนะ
มันเลยโอ้โหวันนี้กองเชียร์คุ้มเลยนะครับได้ดูบอลร้อยยี่สิบนาทีแล้วก็ยิงกันเจ็ดลูกมันมาก
ดราม่ามากเลยนะ
โอเคยูไดเดี๋ยวปลอบใจเดี๋ยวเลี้ยงหมูหันนะจ๊ะ
ขอบใจ
เขินอีกอ่ะอ่ะ
เขินเลยมา
กินไม่ลงกินไม่ลง
กินไม่ลง ตอนตอนนี้ใช่ไหมยังกินไม่ลง ตอนนี้
หนูเศร้าอ่ะ
โอ้โห แต่ว่ามัน Fa cup มันอย่างนี้นะมันมันก็เหมือนกับแบบว่า มันเป็นวัน
มันก็เป็น
วันนัดเดียวอะนะเขาก็
อ่าใช่ครับปะ
เขาก็ใส่กันแหลกอ่ะ
มันมากครับใช่แต่ว่าแต่ว่าผมก็ดูชอบนะเพราะว่าแมนยูปกติมันไม่สู้ไงแต่วันนี้เหมือนมันก็ยอมแลกหน่อย
ใส่วันนี้เห็นทุกใส่ทุกคน
ใช่ครับมันมาก ได้ครับป๊าโกรันคุยเล่นๆเดี๋ยวพี่ก็ไปนอนแล้วล่ะดึกแล้ว
ผี
ป๊าจ๋าฝันดีนะจ๊ะ
สวัสดีนะจ๊ะ เช่นกันเช่นกันครับสวัสดีนี่
ป๊าอย่าอย่าสะดุ้งตื่นนะแบบหลับอยู่แล้วสะดุ้งอ่ะ
ตอนแรกก็ว่าจะไม่เพราะนิกกี้พูดเนี่ยสงสัยจะมีสะดุ้ง
สวัสดีครับป๊า
ครับผมครับผม
ร้านเจอกันนะอยู่ได้เจอกัน
อะไรนะคะ
Happy birthday ครับแม่
แน่นอนหนูทำไม
แน่นอนครับ
อ๋อโอเคโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
bye
ครับ
โอเคนะครับ เอฟ ซี นะครับเจอกันนะครับทุกคน
คนหนูว่าเป็นเพราะแม่แน่เลยอะ
หวานเจี๊ยบ
ยังไม่เลิก